ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก 5%อย่าลืมนะครับผม fifacoin.com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
Over Top Up เพจรับเติมเกม EAFC24 และเกมมือถืออื่นๆอีกเช่น fcmobile NBA ราคาถูกกว่าเติมเองโคตรเยอะ ปลอดภัยแน่นอน บอกว่ามาจากกอราได้ราคาพิเศษถูกลงอีก ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ Over Top Up
ขอให้โชคดีครับ ชนวัฒน์90 บวกเลยด้วยแต่เหลือ3ตัวครับ มาวะพุกล่าไลแลก เฮ้ยคาฟูทันเดอร์เหรอไอ้เหี้ย น่าจะ ผมว่าน่าจะได้นะ ผมว่า 4-5 แสนน่าจะมีนะผมว่าครับ คาฟูทันเดอร์ไอ้เหี้ยยุคนี้ไอ้สัตว์ จัดไปครับสไตรเกอร์สเตนฟิลจัดไป มาครับ มาว่ะ เนสตาเชียเลอร์ซานเชส จัดไปครับไตรซอน จัดไปเอาหน่อยเว้ย โชว์เรทหน่อย โชว์เรท คือไอ้เหี้ยยาชินซีบีเหรอ ไอ้เหี้ยยุคนี้ใช้ยาชินซีบีเหรอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวทั้ง800,000เลยนะเว้ยไม่แตกนะครับไอ้เหี้ยเขาครับ จัดไปครับน้องนาจาสิทธิ์เจ้าแม่ จัดไปนาจา สิทธิ์เจ้าแม่ เอ้ยเหี้ยอองลีทันเดอร์อันนี้โอเคครับอันนี้โอเค อองรีซันเดอร์เหี้ย เดี๋ยวมึงเลือกให้ดีนะไอ้เหี้ยอองรีซันเดอร์ครับอันนี้โอเคครับอันนี้โอเค ใช้ได้ใช้ได้ขอบคุณครับอองรีซันเดอร์ ถึงตัวละล้านอยู่โอเคโอเค ครับอองรีซันเดอร์ขอบคุณครับ จัดไปครับกราฟฟิตี้จัดไป เอาหน่อยเว้ย เจ็ดปู่โย ปู่โย ไอ้เหี้ยขอบคุณครับโชว์เบอร์เกอร์กับชอว่ะจุนสึก โอ้ย ก็คงไม่มีสิทธิ์เลือกนอกจากเนสตา8เต็ม10โชคดีครับ comeback พีท ไปโชคดีครับ comeback พีท เบคแฮมซ้ำคาสิยานบ้องหูซ้ำดังนั้นต้องเราดูเบื่อ มาครับข้าวครับจัดไปครับจัดไป เอ้ยซาบี้ทีวายเฮียน่าจะเอื้อแล้วปะ เอื้อไหมวะ เฮียอยู่ที่หน้าไม่น่ารอดแล้ววะ ซาบี้ทีวายครับไอ้แค่300,000พอดีคำครับ จัดไปครับผม มาวะ เยสลีวันโดเหรอ ไม่น่า work แล้วอยู่นี่ น่าจะเอื้อครับ เอเคมาครับมาของอาวิลอนอยากได้สตอยขอบกับคาฟูเหรอวะ จัดไปครับ สตอยขอบกับคาฟูจัดไป สตอยขอบกับคาฟูกับ เอ้ยได้ซาบี้ทีวายพอดีคำครับพอดีคำเฮีย ขอบคุณครับพอดีคำขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ God of บ้านซ่าครับ โอ้โหเอ้ยแต่ได้เบคแฮมก็ไม่แย่มากหรอกนะ ไอ้เหี้ยเบคแฮมก็ไม่แย่มากหรอกผมว่าครับ ก็พอได้นะดาวิดเบคแฮมครับไอ้เหี้ย โอ้โหมา200,000ขอบคุณครับ เดี๋ยวเค ไอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเกมบ็อกขอบคุณครับ100 บาทขอบคุณครับสวัสดีครับ จัดไปครับ เอ้ยได้วันเดอร์ซาทีวายครับตัวละ 3-4 แสนครับ <laughs> พอดีครับ พอดีคำครับพอดีคำ พอดีคำเว้ยพอดีคำซาทีวาย3-4 แสน สองที่สอง เอ้ยได้คาซิยานบ้องหูเอ็นเกมครับ GK N Game ไอ้เหี้ยคาซิยานบ้องหูครับไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดี ไอ้เหี้ย rate ดีครับไปครับเชฟ เอ้ยปุตกัสซันเดอร์ครับไอ้เหี้ย rate ดีครับ rate ดีไอ้เหี้ยขอบคุณครับปุตกัสซันเดอร์ไอ้เหี้ยขอบคุณครับ จะไปครับกาย สามซันเดอร์ เอ้ยเฮียได้ปีเตอร์เช็ค หนึบนะแต่ต้องขยับประตูเป็นฟุตแชมป์18 win ดิวิชั่น elite แบบสบายๆ เอ้ยไอ้เฮีย ได้ SCNTY เหรอวะ ไหวไหมวะตัว SCNTY น่าจะดีสุดมั้งแต่ผมไม่รู้ว่ายัง work อยู่ไหมครับไอ้เหี้ยผมครับ คิดว่า ไหนมีเรื่อง เจดคาฟูซันเดอร์กับปู่โย ปู่โย จัดไปครับ เอ้ยเฮียได้คาซิยาสบ้องหูอ่ะเฮ้ยเลดดีเอ้ยเดี๋ยวนะกูเลือกถูกตัวป่ะ มอนเซอร์ซิก เนต้าลินิเกอร์ขี้แล้วก็โปเต้ขอบคุณครับ โชคดีครับจัดไป จูลีเทิร์น ซาบี้เอเชียเนื้อ ครับครับ มาครับมีอยู่จริงพี่หอยขอให้โชคดีครับมีอยู่จริง เอ้ยได้เจอหลาดครับเจอหลาด จัดไป เปิดสติเดี๋ยวคุณดู จัดไป เฮีย โซล่าจะพอดีครับวะมาครับเมลิสดิปปินจัดไปครับ เอาเฮียแล้วกูกดเปิดไปแล้วแม่งกดพักจอทำไมวะเนี่ยไอเฮียแต่ละคน กูกดเปิดไปแล้ว เข้าไปหน้า Ultimate Team หน่อย เฮียขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอให้โชคดีครับเป๊ปโซ เออ เฮียมึงเห็นโยนครับ กูจะปีเตอร์เช็ค18 win อย่างเดียวเลยไอ้โยนครับ rate ดีครับ rate ดีไอ้เหี้ยขอบคุณครับไอ้เหี้ย rate ดีครับเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูไม่ค่อยกล้าเลือกเลย cursor เขียวไม่มีไปเลือกเองแล้วกันครับ กลัวกดผิด เอ้ย ขอบคุณครับ จัดไปครับเมอร์เทิร์น โชโคนาเต้แพ็คจัดไป โชโคนาเต้แพ็ค สามเขียวขอบคุณครับ ขอให้โชคดีครับ เอ้ย SCNTY ก็ยังดีครับพอดีคลำครับพอดีคลำครับ จัดไปครับ NTCX จัดไป มาหน่อยเว้ย เฮียขอบคุณครับ AV รอน เยสไอ้เฮียจะเยสดีไหมวะคันโตน่ายุคนี้ <laughs> ก็ดูไม่ค่อยเยสแล้ว ของข้าวครับครับรีเทิร์นจัดไป ข้าวครับรีเทิร์น เยสฟิลิปลามกับลิเบลลี่ว่ะเฮ้ยก็โอเคอยู่นะ rate ดีไหม คือ ไอ้เหี้ยวันเดอร์ซาทีวายพอดีคำครับพี่ เปิดให้เด็กมันดู เปิดให้เด็กมันดู เฮียคาฟูออกบ่อยให้วันนี้ใครอยากได้คาฟูรีบทำนะครับคาฟูซันเดอร์
อย่าลืมนะครับฝากเป็นกำลังใจกันคนละ1ไลค์ส่วนใครยังไม่กดติดตามยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกดด้วยนะผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะแล้วตอนนี้ผมย้ายมา stream ใน YouTube แล้วนะครับผมเจอกันได้ทุกวันนะครับผม 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมเจอกันจ้า